น้ำข้าวไคือเก๋าพี่น้องช่วงแรงๆนี่อยากแต่ละมือก็น้ำแต่ข้าวไเนี่ยแหละข้าวไอสามโตนี่นี่อีป่วยกับอีมอนอีบัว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 อ๋อบัวบัวอ๋ออ๋ออ๋ออ วัยหน่อยยูยูวัวยูยูยูวัวบัวบัวยูยูมันนีบด้ปักบัได้ไปไกลปันไหนอยู่แถวไก่ๆบ้านให้น่ี้มนมอ่ะอมนมอยูยมน นี่ขี่นะครับบวับวบัวบัวโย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 คน,นตกน้ักหลยอ๋อ นำข่อยอยู่บอ่อใกล้มือนนี่ยคิดนำข่อยพี่น้องต้องแนงต้องแนงต้องแนงชีวิตบันหนองคลอกหน้ากะทระมาณนี้เลยพี่น้อง Năm cua nhà mà lại nhà sợ coi cua ấy phải sáng tổ món phải nội